นี่เป็นโรงทานของมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ ใครที่มาเที่ยวในงานนะคะ เมื่อหิวเดินแล้วหิวสามารถมารับประทานอาหารได้ค่ะ ทำแจกตลอดนะคะ ตลอดของงานเลยนะคะจนกระทั่งถึงกลางคืนค่ะ ก็มีประชาชนนะคะ มารับอาหารเป็นจำนวนมาก นะคะของมูลนิธิปอเต็กตึง อาหารแต่ละวันจะไม่ซ้ำนะคะ วันนี้มีผัดหมี่ผัดมาม่าค่ะ ผัดมาม่า บางวันก็จะมีข้าวนะคะ ของมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ มีประชาชนเข้าแถวมารอรับนะคะ ทานฟรีค่ะ ทานฟรีเป็นการบริจาคทานนะคะ ก็มี ประชาชนโดยทั่วไปมารับ ใครเดินเหนื่อยนะคะ ก็มารับประทานอาหารได้นะคะ มีทั้งน้ำมีทั้งอาหารนะคะ ในการแจก นะคะจะเห็นแถวยาวยาวมากนะคะ อยู่เมืองไทยไม่ต้องกลัวอดเลยนะคะ มีผู้ทำบุญทำทานนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
อ๋อพอดีอยู่สนามหลวงแล้วก็แจกข้าว
เรามีโต๊ะอาหารที่นุ่มนะคะโต๊ะอาหารที่นุ่ม
เมื่อวานเก็บซองเก็บไม่ดีเลยแจกมาขาย วาง50 ซองได้แค่5 ซองเอง
นั่งกันแบบไทยๆเลยนะคะ
อารมณ์เสียเดี๋ยววันจันทร์ก็เอาละกันนะ
นั่งกันแบบไทยๆ
ไม่รู้เลยไม่ถูกเลยโดนกินเรียบหมดเลย กินหมดเลยบนล่าง38ผมนั่งกองสลากมาน่ะแล้วโดนหวยกินหิวข้าวมาต่อในที่สนามหลวงก็แจก
แล้วจะได้ตรวจดูว่าเรา
มุมนี้ก็เป็น
หมายเลข
นะคะโรงทานอีกมุมหนึ่งนะคะ
เป็นยังไงจ้ะ เรียนเชิญนะโยมอ้าวไปร่วมของคนด้านนี้โยม
ไม่ทราบเป็นอะไรเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดู โรงทานจะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ใครที่เดินมาเที่ยวงานวิสาขบูชา เมื่อหิวก็มารับประทานอาหารได้ค่ะ
ชาติเดียวโยมเราเกิดมาชาติ
ไม่ใช่อาหารนะคะ ด้านหลังเป็นอาหาร ด้านหน้าจะเป็นขนมหวาน หวานเย็นค่ะ หวานเย็นทานแล้วชื่นใจ นะคะ
คนดีได้ดั่งใจสนับสนุนโดย
จากที่ไหนคะ จากที่ไหนคะ
แม้ใครหลายคนอาจมองว่าการเกิดมา
คะ
น้ำพริกนิตยาค่ะ
พิการนั้น
อ๋อ ร้านน้ำพริกนิตยานะคะ
ความมั่นคงพระพุทธศาสนาค่ะ
แต่สำหรับประเสริฐ
ค่ะ
ดวงจิตแล้ว ความพิการถือเป็นบท
อะไรนะคะ ความมั่นคงทางพุทธศาสนานะคะ
เราสามารถเลือก
มาร่วมทำบุญด้วย
ของวัดยานาวา
อย่าง
ขออนุโมทนาบุญนะคะ
ค่าได้
ทำทุกวันค่ะ
เราพิการแล้ว
ขออนุโมทนาบุญนะคะ
เราต้องช่วยสังคมได้บ้าง
จากร้านน้ำพริกนิตยานะคะ
ไม่ใช่ว่าช่วยได้แต่เราไม่ช่วย
ความสมาคมความมั่นคงพระพุทธศาสนา
สังคมเขามีเปิด
สมาคมความมั่นคงทางพระพุทธศาสนานะคะ
ถ้าเรา ทำตัวให้สังคมเห็นว่าเราไม่เป็นภาระ
ค่ะ
แล้วก็
ต่อสังคม
วัดชนประภา
แกพิการทางร่างกายแต่จิตใจแกไม่ได้พิการ
หวานเย็นชื่นใจ
เราสู้ชีวิตดี
อ๋อเราไปโกรธดูนะคะ มีอะไรบ้าง
ใจกับเพื่อนบ้าน
สภาพความเป็นปฏิจจสมุปบาท ในเวลาการพูดถึงนัยยะต่างๆเหล่านี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมีการแสดงเนื้อความของส่วนที่เป็นพระอภิธรรมปิฎกเอาไว้
เต็นท์ในส่วนนี้นะคะ จะเป็น เต็นท์การบรรยายธรรมนะคะ ของวัดต่างๆนะคะ
ในพุทธกาล
ตรงนี้จะเป็นมูลนิธิ
กล่าวว่าในพุทธกาลนั้นเวลาที่พระองค์ทรงแสดงเนื้อความที่เป็นพระอภิธรรมนั้นก็จะแสดงเนื้อความเหล่านี้กับบุคคลผู้มีปัญญาบารมีก่อน
พระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนะคะ มีการบรรยายธรรมก็จะมีประชาชน มานั่งฟังการบรรยายธรรมนะคะ
คือได้รับการอบรมสั่งสมความเข้าใจในส่วนของพระอภิธรรมตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆในเวลาเราจะมาศึกษาความเป็นไปของสภาพธรรมะว่ามีขันธ์มีอายตนะเป็นต้นเหล่านี้ ถ้าบุคคลไม่เคยศึกษาไม่เคยทำความเข้าใจ ฟังแล้วก็เกิดวิจิกิจฉาแล้วก็ขาดความศรัทธาขาดปสาทะที่เกิดจากการฟังธรรมะได้ ดังที่เราศึกษาธรรมะทั้งหมดในส่วนของปิฎกต่างๆในส่วนของพระอภิธรรมปิฎกมีทั้ง7คัมภีร์จุดแค่นี้ก่อน ในพระอภิธรรมปิฎกทั้ง7คัมภีร์มีคัมภีร์ธรรมสังคณีคัมภีร์วิภังค์คัมภีร์ธาตุกถาคัมภีร์ปุคคลปัญญัติคัมภีร์สถานวัตถุคัมภีร์ยมกไปจนจบในคัมภีร์มหาปัฏฐาน ในคัมภีร์ของธรรมสังคณีก็จะพูดสภาพธรรมที่เป็นกุศลทั้งหลาย อย่างเวลาเรากล่าวว่ากุศลธรรมากุศลธรรมาอภิยากตธรรมาเป็นต้นเหล่านี้เรียกว่าเป็นการจัดหมวดหมู่ในธรรม
หนักนะโสพลนะ หนังสือพุทธธรรม
เต็นท์นี้นะคะเป็นเต็นท์อภิธรรม
ทำไมถึงตอบว่าทุกข์เนี่ย
นะคะ เต็นท์บรรยายอภิธรรมของ
ไม่ได้ ทำไมไม่ได้
โชติกะ วิทยาลัยนะคะ
ในคัมภีร์ยมก
พระอาจารย์กำลังบรรยายพระอภิธรรมอยู่นะคะ
สัจจยมก
มี
คำว่าทุกข์
ประชาชนมานั่งฟังเป็นจำนวนมากค่ะ
ทุกขัง ทุกขสัจจันติ คำที่ชื่อว่าทุกข์ชื่อว่าทุกขสัจจะใช่ไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่าทุกข์เนี่ยชื่อว่าทุกขสัจจะใช่หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปถึงชั้น มหาโทเนี่ยเราจะรู้เพราะการตอบว่าทุกข์เฉยๆเนี่ย ไม่ได้ นะเพราะนั้นคำที่ควรรู้ยิ่งเรารู้ยิ่งแล้ว ใครสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ใช่ไหม ตังโขปนิทังทุกขอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเว นะเพราะนั้นในบาลีที่อาตมายกไปเมื่อสักครู่เนี่ย นะก็มีอยู่นะ คำที่ควรรู้ นะคำที่ควรรู้ยิ่งก็คือทุกขสัจจะ ทุกขสัจจะทุกขอริยสัจจะนะ คำที่ควรเจริญ มรรค อริยสัจจะหรือทุกขา นิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจะ คำที่ควรละ ทุกขสมุทัยสัจจะนะหรือสมุทัยสัจจะ นะเพราะนั้นถ้าไปเรียนถึงชั้นมหาโทก็จะเข้าใจว่าทำไมตอบว่าทุกข์เฉยๆจึงไม่ให้ เพราะว่า
เต็นท์นี้นะคะเป็นการเรียนอภิธรรมนะคะมีการทดสอบอภิธรรมนะคะ ในการเรียนอภิธรรมนะคะของ วิทยาลัยอภิธรรม วิทยาลัยอภิธรรมแห่งประเทศไทยนะคะวัดระฆังโฆสิตารามค่ะ จะเห็นว่ามีทั้งพระภิกษุแล้วก็ประชาชนนะคะ มานั่งทำข้อสอบนะคะการ ทำข้อสอบอภิธรรมค่ะ ใครต้องการมาวัดความรู้นะคะมาสามารถมาทำข้อสอบได้นะคะ ก็จะได้รับเกียรติบัตรนะคะจะได้เรียกเกียรติบัตรจาก อภิธรรมวัด ระฆังโฆสิตารามค่ะ
มีเอาไปอ่านได้ ถ้าชอบกินต้มเครื่องในอย่าเอาไป
เป็น เต็นท์ของวัดสนามในนะคะอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
นะเศษสตางค์เหรียญบาทใส่ตู้บริจาคกันไว้ได้นะโยมนะ
จะเป็นการปฏิบัติตามแนวหลวงพ่อเทียนนะคะ
สร้างบุญสร้างกุศลกันตามกำลังศรัทธาโยม
ถ้าใครสนใจก็มาปฏิบัติได้นะคะ
อาตมาไม่ได้บอกบุญไม่ได้เรี่ยรายแต่เป็นการชักชวนและชวนเชิญ
พระอาจารย์กำลังสอนอยู่นะคะ
นะให้บรรดาญาติโยมได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้
เมื่อวานก็ได้มาเรียนกับพระอาจารย์แล้วค่ะ
นะก็ขออนุโมทนาจะโยมเศษสตังค์เหรียญบาท นะหรือเศษสตังค์ก็ทำบุญสร้างพระ9วัด9จังหวัดเลยทีเดียวเชียว
และผ้าไหมเป็นหนึ่งในจำนวนสินค้าที่ระบุไว้ในรายการสินค้าสำคัญ
นะก็ขออนุโมทนาสาธุการเอาไป 1,000 บาท
และพาราณสีก็เมืองสำคัญแห่งหนึ่ง
<laughs> พระพุทธชินราชแห่งเมืองพิษณุโลก เป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในประเทศไทย นะวัดจันทสโมสรเขตสามเสนเขตดุสิตถนนสามเสน นะติดกับบุญรอดเบเวอรี่
จะออกเดินทางจากพาราณสีมุ่งหน้าข้ามทะเลทรายไปยังฝั่งตะวันตกสู่เมืองท่าต่างๆก่อนจะออกไปสู่เปอร์เซีย
นะเรียนเชิญเลยนะจ๊ะคุณโยมที่เดินผ่านไปผ่านมามีเศษสตังค์เหรียญบาท
พ่อค้าเหล่านี้จึงได้นำ
นะใส่ตู้บริจาคกันฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
ค้า สู่เมืองท่าสำคัญริมทะเล
สร้างพระประจำวันเกิดถวาย9วัด9จังหวัดเลยทีเดียวเชียว
นี่คือแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อเทียนนะคะ
การ
ในการทำสมาธิค่ะ
ค้าขายเจริญรุ่งเรืองมาก ส่วนชั้นพ่อค้า
หนุ่มชุดดำหล่อๆที่มีสัก1 บาทไหมลูก ใส่ตู้บริจาคได้นะลูกนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ
ในงานค้นคว้า
นะให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
กล่าวว่า
เป็นเจ้าคนนายคนจะได้ต่ำกว่าคนจะได้จนกว่าใคร
ขายจึงได้ออกมาตามเดินทางแต่ก็ได้ผ่านการมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และทรงพระราชทานที่ ย้อนถึงประสบการณ์ที่สำคัญยิ่ง ในโลกแล้วสิ่งหนึ่งสำคัญในสังคม
เศษสตังเหรียญเศษสตังบาทใส่ตู้บริจาคฝากกันไว้ตรงนี้นะโยมนะ
ครับ เพื่อให้คนได้สัมผัสบารมีพระพุทธองค์ว่ากระแสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เวลาละอาสวะกิเลสจนหมดจดสิ้นแล้วเนี่ยบารมีธรรมของท่านเป่งทั้งจักรวาลหมื่นโลกธาตุยิ่งใหญ่มากมายมหาศาลแต่เพียงแต่จิตเราเนี่ยนิ่งสงบพอที่จะรับหรือเปล่าการจะรับเนี่ยบางคนจะรับด้วยสมถะด้วยการที่มีความรู้สึกขนลุกขนพองอันนี้เป็นภายนอก
ขนลุกมากเลย
อาการปิติสุข จะเกิดขึ้นแต่พอนิ่งจิตรวมเข้าไปที่กลางลิ้นปี่ซึ่งเป็นฐานใหญ่ของเขาเนี่ย เราจะเห็นไตรลักษณ์ เกิดดับอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกขณะทุกขณะทุกขณะทีละขณะการอยู่กับปัจจุบันขณะคืออยู่ตรงนี้ ขณะที่อยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยอวิชชาเนี่ยก็ถูกละลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ใครฝึกตรงนี้ได้มากเท่าไหร่นานเท่าไหร่
เศษสตังเหรียญใส่กระเป๋าใส่ตู้บริจาคตรงนี้ได้นะโยมนะ
ก็จะสามารถ เบาบางจากทุกข์ได้มากขึ้น กระบวนการนี้พระอาจารย์ได้บอกว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมาก็คือเพียรเผากิเลสให้เล่าร้อน
ทำบุญกันง่ายๆสบายๆสไตล์เหลือเฟือใส่ไป 1,000 บาท
ใช้สัมปชัญญะนำหน้าสติในการที่เจริญภายในให้ก่ว้างชัดขึ้น
โยมแม มีเศษเหรียญบาทสัก1 บาทไหมจ๊ะในกระเป๋านะ
กำจัดอวิชชาโทมนัสแม้กระทั่งยินดีก็ไม่เอายินร้ายก็ไม่เอาในมหาสติปัฏฐานสี่โดยการพิจารณาให้เห็นกายในกายอยู่เนืองๆเวทนาในเวทนาอยู่เนืองๆจิตในจิตอยู่เนืองๆธรรมในธรรมอยู่เนืองๆ
เอามาใส่ตู้ตรงนี้ได้นะจ๊ะคุณโย ม อันนี้ไม่ได้เป็นการบอกบุญไม่ได้เป็นการเรี่ยไรนะโยมนะ
อันนี้คือหน้าที่ภารกิจผมที่อยากให้ชาวพุทธได้สัมผัส
แต่เป็นการทักชวนและชวนคุยมีเศษตังค์ไหมล่ะโยม
เพื่อจะได้ไม่ต้องมากังวลว่า ใช่ไม่ใช่แล้วจะรู้ได้ยังไงถ้าคุณไม่ปฏิบัติสัมผัสได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณสัมผัสแล้วก็อย่าเชื่อแบบงมงายให้มีศรัทธาพร้อมกับปัญญาควบคู่
พ่อแม่พ่อไม้สว่างไม้โกกันโกทองโกจำลองโกตัสรู้โกสว่างโกกตัญญู
แล้วเราสามารถจะเป็นแสงเทียนที่บอกต่อผู้อื่น กระบวนการวิธีนี้คนไม่เคยปฏิบัติบอกเพียง 10นาทีก็ปฏิบัติได้
โกปู่พ่อ โกพยาพ่อรักพ่อปัด
เพราะเป็นวิธีการใหม่ที่พระอาจารย์ธรรมทิโปท่าน
ของฝากประคองพระเงิน
มาสอนผมเรียนมาแล้วผมนำมาประยุกต์
แต่วันนี้จำลองสุขยกมาเป็นโกหลากสีให้โยมรับด้วยโยม
เพราะว่าขณะที่ปฏิบัติอยู่ในกระแสพระธาตุเปล่งเข้ามากระทบเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเป็นเช่นนั้น
ค่ะ
พอหลังจากที่เราศึกษาโอ้โหบารมีธรรมเป็นเช่นนี้
สัมผัสได้เลย
ให้โยมรับทุกคนปลูกต้นศรัทธาไว้เป็นจำนวน 1ต้น
เนี่ยอย่างอาการขนาดเนี้ยพูดถึงกล้องอยู่ขนลุกหัวเนี่ยมันส่งมาถึงผม นะครับแล้วก็ปิติอยากจะร้องไห้แต่จริงๆไม่ใช่ร้องไห้เพราะความเศร้านะเรา
จะปลูกก็ขอศรัทธาญาติโยมรดน้ำเวียนเทียนสี่สีสูตร 20 สูตร 50 สูตร
จิตเนี่ยแบบโหยหาอยากจะกราบพระพุทธองค์อยากจะรับใช้อยากจะใกล้ชิดวันนี้เหมือนกันได้สัมผัส
100สูตร 500 หรือสูตร 1,000จะสภาพไงก็ตามใจของโยม
และได้พบของที่แบบ ฉันหามาต้องนานแล้วจิตมันข้างในมันรู้ มันก็สื่อออกมาเป็นอาการที่เราปิติขนลุกออกมาอย่างนี้
โยมหล่อๆโยมจะได้มีสัก1 บาทไหมจ๊
ทีนี้ผมนำมาเนี่ยก็เพื่อที่ว่า ทำอย่างไรเราจะสร้างประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทีนี้เราก็ไม่มีกำลังทรัพย์อย่างอื่นแต่เรามีกรรมฐานแล้วก็มีพระองค์ทรงตรัสว่า ผู้ใดฝึกหัดมหาสติปัฏฐานสี่7 วัน 7 เดือน 7 ปีสามารถจะแจ้งในธรรมบรรลุถึงขั้นอรหันต์ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้องเป็นการปฏิบัติที่มีองค์สัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะสัมมาสังกัปปะสัมมากัมมันตะ ในอริยมรรคองค์8ขอกล่าวอภัยที่กล่าวไม่ได้เป็นลำดับโดยตรง สัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยพิจารณาต่อเนื่องโดยมีฐานรองรับกลางฐานจิตกลางลิ้นปี่เนี่ยจะเป็นฐานใหญ่นะครับ อย่างนี้ผมเชิญนั่งดีไหมครับเดี๋ยวผมจะพาปฏิบัติให้สัมผัสได้ชัดๆจะได้รู้วิธีการปฏิบัติ เชิญนั่งครับเชิญนั่งตรงนี้ครับเชิญนั่ง ป๊อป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 เลยครับ เอาครับพาน้องมานั่งตรงนี้ด้วยมา เพราะเดี๋ยวจะแนะนำอะไรบางอย่าง จ้าจ้าจ้า เชิญนั่งครับเชิญนั่ง เดี๋ยวไปถ่ายก็ได้เพราะเดี๋ยวจะได้ถ่ายสวยๆละเอียดละเอียด น้องคนนี้